จาก stem cell extract เนี่ยมีความสำคัญหรือว่าสามารถช่วยในแง่ของเรื่องของตัว skin cell ได้ยังไงบ้างอะครับ
อันดับแรกก่อนเลยคืออาจจะต้องรู้ก่อนว่า growth factor จาก stem cell คืออะไร โดยปกติเนี่ย stem cell ต้องมีการถูก ดึงออกมาจากเนื้อเยื่อของมนุษย์ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือก็จะมีการเพิ่มจำนวนและมีการเลี้ยงเขาครับผมน้ำยาเลี้ยงเซลล์เนี่ย ที่อาบกับ stem cell ไปเรื่อยๆทุกๆวันเนี่ยเป็นอาหารให้กับเซลล์ได้อยู่รอดครับผมเพราะฉะนั้นทุกๆวันเนี่ย stem cell มีการหลั่งสาร growth factor ซึ่งเป็นธรรมชาติมากกว่า 200 กว่าชนิด ซึ่งก็มีคุณประโยชน์สำหรับร่างกายทั้งหมดครับผม growth factor ที่ได้มาจาก stem cell ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็คือว่าถ้ามา ทาตรงบริเวณผิวก็จะทำให้ กระตุ้นการเกิดการผลัดผิวได้เร็วยิ่งขึ้น กระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนและก็เรื่องของไขมันครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ growth factor โดยนิยามของเขาเนี่ยก็คือกระตุ้น เซลล์หรือ พวกสารต่างๆในร่างกายทำให้มีการผลิตเพิ่มมากขึ้น เส้นเลือดเส้นเล็กๆก็จะเป็นการผลิตเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วก็คือว่าคอลลาเจนจะมีเพิ่มมากขึ้น เซลล์ใหม่จะมีการผลิตเพิ่มมากขึ้นเซลล์จะสามารถที่จะมี น้ำที่อยู่ในหล่อเลี้ยงเซลล์เพิ่มมากขึ้นเซลล์ที่กำลังจะตายจะถูกผลัดออกมาโดยเซลล์ชั้นใหม่ครับผม